นะครับ โรงเรียนศึกษานารีวิทยาครับ
โรงเรียนศึกษานารีวิทยา เพลงเลือกเสรี งามแสงเดือน จับสลากได้เพลง รำซิมารำค่ะ
โรงเรียนศึกษานารีวิทยา เพลงบังคับ ดวงจันทร์วันเพ็ญ เพลงเลือกเสรี เพลงงามแสงเดือน เพลงจับสลาก เพลงรำซิมารำ
เป็นดอกไม้ขวัญใจชาติไทย ดวงจันทร์วันเพ็ญลอย ในนภา ทรงอกสดสีรัศมีทอแสงอำภา แสงจันทร์อารามฉายงามส่องฟ้า ไปมา เข้าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสนงามงามยิ่งยอดหญิงชาติไทย งามปกปักที่ดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจา คำหวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมส่วนยั่วยวนมาไทยทรงเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติไทย ต้องการจริงๆไม่อยากไม่กินจะเกิดเป็นทุกข์ ทุกยามว่างเราจึงรำเล่นต้องเชิงเช่นให้สนุก การเหยียดยามการยุก เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบไม่เอาไม่เรียกจึงจะคงทำมาสิมาจะให้มาตอนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย รำมาสิมารำเริ่มระบำกันให้สนุก ยามงานเราต้องการจริงๆไม่อยากไม่กินจะเกิดเป็นทุกข์ ทุกยามว่างเราจึงรำเล่นก็เชิงเช่นให้สนุก การเหยียดยามการยุก เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบไม่เอาไม่เรียกจึงจะคงทำมาสิมาจะให้มาก่อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย